สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องเข้าสู่ช่องอีกแล้ว เข้าสู่ช่อง เออณบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนะครับ วันนี้ตอนนี้นะครับ เก็บกวาดบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างก็เอามาจุกไว้ตรงนี้เหมือนเดิม วันนี้ขยันมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้าน <coughs> เปลี่ยนระบบไฟใหม่แล้วก็คือ ถ้าเกิดแบบดีดนิ้วหนึ่งครั้ง ไฟมันก็จะเป็นอ่าจะเป็นอีกสีหนึ่งแล้วก็ดีดอีกครั้งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งดีดอีกครั้งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเป็นระบบรีโมทแล้วนะครับ เป็นระบบคำสั่งเสียงด้วยนะครับ เสียงเราก็จะอัดใส่ไว้ในกล่องกล่องตัวนี้นะครับ ตัวคำสั่งนะมันก็จะได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดอ่าสีแรกก่อนนะครับ อ่ะหนึ่งสองสามนี่เป็นไงหนึ่งสองสามปิดอ่า <laughs> ทำไมไม่ตรงอ่ะ <laughs> โหยไม่ได้เรื่องเลยอ่ะไอ้คนปิด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่โป๊ะโป๊ะโป๊ะอืม
เอาใหม่นะทุกคนไปซ้อมมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟนะครับ โดยการดีดนิ้วหนึ่งครั้งนะครับ เปิดไฟ อ่า ปิดไฟ อ่า เปิดไฟ อ่า ปิดไฟ อ่า เปิดไฟ นะ ปิดไฟ นี่ประมาณนี้หอมปากหอมคอ เออ เอาวันนี้เก็บบ้านนะครับ แล้วก็เก็บนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะมากพอดีมีแขก ตรงนี้ก็ออกไป ก็เดี๋ยวจะจัดการเอาอีราวตากผ้าเนี่ยราวตากผ้าที่ปั่นเป็นจักรยานได้เนี่ยจะเอาไปเก็บ ฝั่งนี้เก็บเรียบร้อยแล้วทุกคน เห็นไหมไม่รกแล้วเอาบอนสีไปไว้โรงเรียนหมดแล้วนะครับ เก็บกวาดเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำวันนี้ห้องน้ำสะอาดมาก ห้องน้ำสะอาดมากๆ
ห้องน้ำรึบนี่ จะบอกว่าพื้นกระเบื้องที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเป็นสักๆอย่างเงี้ยมันแห้งเร็วก็จริงนะแต่มันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับพื้นห้องน้ำนะมันควรจะอยู่ด้านนอกมากกว่านะครับ ไม่สมควรเอามาใส่ในห้องน้ำนะเพราะว่ามันจะมันจะเก็บคราบสกปรกต่างๆไว้เยอะมากเลยไม่ไม่ไม่โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครจะทำบ้านทำห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาพื้นที่มันแบบเป็นสักๆอย่างเงี้ยมามาปูในห้องน้ำเนาะมันจะเก็บคราบดินคราบสกปรกต่างๆไว้เยอะทำความสะอาดไม่ดีเลยครับ ไม่ไม่โอเคนะครับ นี่ห้องน้ำห้องน้ำก็เปลี่ยนไฟได้ สีไฟนี่เห็นไหมก็อย่างที่บอกครับ ห้องน้ำบ้านนี้น่านอนมากน่าแช่อ่างมาก เพราะมันจะมีวิวออกมาข้างนอกได้ด้วยเห็นไหมเปิดมาไม่มีใครมาเดินนะครับแถวๆนี้ปลอดภัยมากไปเดี๋ยวพาไปดูบอนสีกันดีกว่าครับ ว่าเออ มีความคิดว่าอยากเอาบอนสีมาไว้ตรงริมหน้าต่างตรงเนี้ย น่าจะสวยเนาะแต่คิดว่าบอนสีน่าจะอยู่ได้นะ เพราะว่าในห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะอบนิดนึงนะครับ แล้วก็มีแสงจากข้างนอกเข้ามา ดีงาม ไปกันดีกว่า อ่ะ อันนี้ให้ให้ดูไฟห้องน้ำชอบมาก นี่คือไฟห้องน้ำ <laughs> นี่นะครับโรงเรือนบอนสีอันนี้คือยังไม่ได้ ยังไม่ได้รีวิวโรงเรือนในโรงเรือนแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ ขนาดความยาวประมาณสิบสองเมตรนะครับมีสองฝั่งเนาะ ก็ตอนนี้ปลูกไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งของของบ่อฝั่งนี้นะครับตัวผ้ายางนี้ก็ใช้ผ้ายางธรรมดาครับเป็นผ้ายางใสธรรมดาแต่ความหนาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนครับความหนาหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนี้ก็ใช้ไปเหอะประมาณเจ็ดปีแปดปีถ้าเกิดพายุมันไม่หอบไปซะก่อนนะครับก็ไม่พังเหมือนเช่นโรงเรือนนี้ครับอันนี้ก็ใช้มาหลายปีละ นี่ก็ยังไม่พังทนมากนะครับผ้ายางหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนะครับ อย่างที่บอกว่าฝั่งนี้ยังไม่ได้ใช้ก็เลยเอากล้วยหยวกกล้วยมาแช่น้ำให้มัน ลดคาย ความเค็มของปูนกัดปูนนะครับให้มันช่วยเคลือบปูนมั้งไม่รู้เหมือนกันคนแก่เขา เขาแนะนำมาแบบนี้ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูนี่นะครับบอนสีที่เก็บมาได้เดือนนึงยังไม่เต็มเลยซึ่งก็ขยายไปด้วยครับ <coughs> ไม่ได้เป็นสวนบอนสีใหญ่อะไรนะครับเพราะว่าเพิ่งมาทำได้เดือนนึงแต่ว่าจะพยายามจะเก็บตัวดีๆเพื่อที่จะมาทำขยาย อาจจะขายด้วยแต่ส่วนใหญ่จะชื่นชมครับแต่ว่าขายถ้าเกิดมีโอกาสขายได้ก็คงขายถ้าเกิดมีเสียงตอบรับในการซื้อที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากต้นแรกวันนี้อาจจะได้แค่บางต้นนะครับไม่เยอะ เอาเป็นว่าพื้นฐานเลยนะครับของทุกๆบ้านนะอาจจะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นอิเหนาครับแต่ว่าพอลองสืบไปสืบมามีคนบอกว่ามันเป็นอิเหนาบุษบานะครับเพราะว่ามันจะมีกัดเป็นสีชมพูอ่อนๆนิดๆเดี๋ยวเอาไปให้ดูนะครับให้ซูมไปใกล้คือมันสวยนะทุกคนจริงๆมันมันอาจจะมีเยอะก็จริงเกลื่อนก็จริงแต่มันสวยมากเลยนะครับนี่ ใบมันใหญ่มากเลยนะน่ารักดีดูวินเทจดีครับฝรั่งก็ชอบนะแบบนี้ นี่มันมีสีชมพูแบบนี้ครับ เห็นไหม เป็นสีชมพูระเรื่ออย่างเงี้ยระเรื่ออย่างเงี้ยเห็นเขาบอกว่านะบุษบาอิเหนาบุษบา โอเคพักไว้ที่อิเหนา พักไว้ที่อิเหนา ตัวนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นไก่สุดสงวนทำไมทำมาไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าลายมันเปลี่ยนอะตอนแรกไม่มีลายเลยนะมันขึ้นภายในภายใน สามสี่ วันอะไอ้ลายพวกนี้มันขึ้นมาเองครับ มันเริ่มกัดสีแล้วเดี๋ยวมาดูตอนโตนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหนเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูไปทีละต้นนะครับเรื่อยๆแล้วก็เรามีต้นนี้ครับ ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรเดี๋ยวนะ เวลามันตอนกลางวันนะครับมันจะเป็นเหลือบๆเงาๆเหมือนมุกเลยครับเหมือนผิวไข่มุกเลย เดี๋ยวเอาไปให้ดูนะ มันน่าจะมีป้ายบอก มันจะเป็นเหลือบๆเหมือนไข่มุกเลยอะตัวนี้ชื่ออ๋อสมประสงค์ครับชื่อสมประสงค์ ลายเป็นป้ายๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวนี้ลูกไม้ชอบลายแบบเนี้ยจริงๆนะชอบลายเลอะๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ลูกไม้อะไรแต่ชอบสีแบบเนี้ยมันสวยดีมันเท่ดี นี่ อันนั้นน่าจะเป็นพญามนใช่พญามนส่วนตัวนี้บับเบิ้ลนะครับเป็นไม้จีนแต่ว่าเรามาเลี้ยงจนมันสวยอะที่จริงไม้ เราบอกตรงๆนะเราไม่ชอบไม่ค่อยชอบไม้จีนเท่าไหร่ ไม่ใช่เพราะว่ามันถูกหรือมันอะไรนะแต่มันไม่ค่อยแข็งแรงแต่มีต้นนี้ต้นเดียวที่มันโอเคอยู่ แล้วก็อันนี้อันนี้แม่กลองนี่ ป้ายสวยแม่กลอง ตัวนี้มนต์สวรรค์นะครับมนต์สวรรค์ สวยมาก อันนี้ตัดหัวไปแล้วจำได้ไหมคลิปที่ผ่านมาครับแต่ว่าน้องยังไม่เหี่ยวไม่อะไรเลยนี่อัปเดตให้ดู น้องไม่เหี่ยวเลยครับคิดว่าเขาน่าจะรอดนะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ก็มนต์สวรรค์อันนี้ต้นเล็กอันนี้ป้ายสวย รอดูว่ามันโตขึ้นมันจะกัดสีเป็นยังไงเนาะ อันนี้อันนี้องคุลิมานนี่ชื่อองคุลิมานลักษณะใบอย่างนี้ไอไอไอตัวที่เหมือนองคุลิมานพวกเนี้ยก็จะเป็น ลายประมาณนี้ชอบมากเลยจะมีทศกัณฐ์เนาะ แล้วก็อะไรอีกนะที่เหมือนองคุลิมานอะ ชินบัญชรที่คล้ายกันนะทรงประมาณเนี้ยคล้ายๆกันโอ้แต่ชินบัญชรหายากมากเลยอยากได้มากตอนนี้ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีเลย นอกนั้นก็จะเป็นไม้ธรรมดา มีไก่ เอ้ยไม่ใช่ไก่นางสวาหะอันเนี้ยเวลามันกัดสีอะมันสวยนะ ให้ดูลุยน้ำเลย นี่ นางสวาหะเวลามันกัดสีมันจะเป็นซีทรูมันมันจะใสๆออกสีชมพูนะ ชอบมากเหมือนกันนี้มีอยู่ต้นเดียวเองครับ เมื่อไหร่มันจะมีหน่อเนาะไม่กล้าผ่าหัว จริงๆอันนี้ก็ลูกไม้เห็นไหมสีประมาณนี้เราชอบมาก อันนี้พรหมพิมานนี่พรหมพิมานต้นใหญ่นะครับอันนี้ สวยมาก ชอบมากมีหลอดใหม่ขึ้นมาด้วยนี่ พรหมพิมานตอนนี้ราคากำลังไปไกลเลยนะครับใครยังไม่มีรีบหามาเก็บได้เลยนะพรหมพิมานเนี่ยคิดว่ามันน่าจะราคา ไปไปได้อีกไกลครับตัวนี้แก้วมังกรชอบสีเลอะๆเห็นไหม ชื่อแก้วมังกรแล้วมีพี่คนนึงมาบอกว่าตัวนี้ชื่อแก้วมังกรคือดีใจมากที่รู้ชื่อมัน <laughs> อันนี้ลูกพญามนครับลูกพญามน มีศิลาหุ้มทองนี่เราดูมันกัดสีกว่านี้อันนี้คือใบล่าสุดนะครับใบล่าสุดที่เพิ่งมา สีเริ่มกัดออกมาละเริ่มสวยละ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ <laughs> อันนี้นพเก้านะครับนพเก้ามีด่างเหลืองด้วย มีคนบอกว่าถ้าจะซื้อด่างไอ้นพเก้าด่าง ต้องเอาด่างที่มันมีสีเหลืองด่างเหลืองติดมาด้วยมันถึงจะโอเคนะครับ นี่ก็เลยอันนี้มีด่างเหลืองมาก็ดีใจมากครบ ไม่จำเป็นจะต้องเอาด่างชมพูด่างขาวนะครับต้องเอาด่างเหลืองติดมาด้วยมันถึงจะสวยนะครับ มีพี่คนนึงบอกมานะแล้วก็ อันนี้ชมพูทวีปมีอยู่ต้นเดียว อันนี้ได้มา สามพันห้าร้อย บาทครับ ป้ายก็มีครบแต่สียังไม่สียังไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูมันจะกัด สีมากไปกว่านี้ไหมตอนนี้ก็คือเลี้ยง โดนแสงโดนแดดอะไรก็โอเคเนาะเดี๋ยวรอมันกัดสีดีกว่านี้ค่อยเอามาโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับ น้องมีทั้งหมดห้าใบนะกัดสีแบบนี้ ป้ายป้ายทุกใบดีใจ อันนี้พญาเสวต <laughs> คือต้นเล็กนะแต่น่ารักดีนี่ น่ารักมาก นี่เจ้าจักรพรรดิ อันนี้ด่างเหลืองก็มาดีใจเหมือนกัน มีด่างเหลืองนะ จะให้ดูต้นนี้ด้วยนะครับ ต้นนี้จะเป็น ตัวนี้ชื่อสุขเสมอนะครับ ตอนแรกสีเขาเป็นเขียวเขียวแดงแบบนี้เนาะ แล้วก็ใบใหม่เขาออกมาเขากัดสีเป็นสีนี้ครับ เริ่มกัดสีแล้ว อันนี้คือสุขเสมอนะครับ นี่ลายเริ่มออกมาละ อยู่ๆกัดสีก็ออกมาเป็นสีแบบนี้เลย คือแบบตื่นเต้นมาก ต้องรอลุ้นดูว่ามันโตขึ้นมันจะเป็นยังไงเนาะ อาจจะสวยมีเอกลักษณ์ของมันนะครับ ตัวนี้สุขเสมอ คล้ายๆสีคล้ายๆกับหมอสีน้อยหรือว่าบึงการพวกนั้นนะครับ อันนี้อันนี้หมอสีน้อยครับ นี่ นี่ อันนี้ฉีดยากันลาไปมันก็เลยเป็นป้ายขาวๆ แล้วก็มีได้สีกาญจนามาต้นหนึ่ง นี่สีกาญจนา ต้นนี้แล้วก็ อันนั้น เจ้าจักรพรรดิแต่ว่าเป็นด่าง ด่างเยอะมาก แล้วก็ใบเริ่มกลายเป็นผีเสื้อแล้ว มันแผลงนะครับ มันแผลง ไม่รู้จะแผลงเป็นตัวอะไร <laughs> เดี๋ยวรอดูว่ามันจะรอดหรือมันจะร่วง ส่วนอันนี้ชื่อ อ่ามหาเศรษฐีครับต้นนี้ มหาเศรษฐี ต้นนี้ได้มาในราคา สี่พันเก้าร้อย บาททุกคน ราคาสูงเหมือนกันนะ สี่พันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ชื่อมหาเศรษฐีนะครับ ลุ้นอยู่ว่าขอให้ป้ายเขียวไม่หลุด แล้วก็ป้ายแดงไม่ ไม่กลืนกินป้ายเขียวไป รอดูยอดใหม่ครับ รอดูยอดใหม่นะว่ามันจะออกมา จะมีสีเขียวไหมนะครับ อ่ะ เอาไปวาง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น น่าจะเป็นพี่น้องตัวนี้ชื่อ ชื่อมหาเทวี ไปเดี๋ยวพาไปดูมหาเทวีครับ อันนี้คือมหาเทวีนะครับ วันที่มามันร่วงก็เลยเอา เอาค้ำต้นไว้ นี่ มันจะเป็นป้ายป้ายแดงๆแบบเนี้ย ใบบางมากครับ ไม่รู้ว่า มันแข็งแรงประมาณไหน แต่มันก็แข็งแรงขึ้นนะ ก้านมันชูขึ้น อ๋อ มี มีหลอดใหม่มาแล้ว นี่ มีหลอดใหม่มาแล้ว ตัวนี้ชื่อมหาเทวี มีเสน่ห์นะครับ ต้นนี้ได้มา เจ็ดพัน บาท ต้นเล็กนะ ได้มา เจ็ดพัน นะทุกคน แต่มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีใครมีหรอก ก็จะเก็บเป็นตัวแบบสวยๆนิดนึง ตัวที่มันไม่ค่อยมีในตลาดนิดนึงนะครับ จะชอบประมาณนั้นเนาะ พรหมพิมาน พรหมพิมานมี มีหนึ่งต้น มีสองต้นนะครับ ตอนนี้แล้วก็มีสามต้น ต้นนั้น ขายไปหนึ่งต้นแล้ว เหลือสามต้น แต่ว่าเดี๋ยวจะผ่า ว่าจะผ่าต้นนั้นนะครับ ว่าจะผ่าต้นนั้นเพิ่ม โอเคนะทุกคน วันนี้โดยประมวล โดย รวมๆคร่าวๆ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ไว้ จะมาอัปเดตทีละต้นให้มันชัดกว่านี้อีกนิดนึงครับ รอดูมีอะไรใหม่ๆดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ วันนี้ก็ดูประมาณนี้ไปก่อนเนาะ เป็นไกด์ให้ตัวเองไปก่อนนะครับ แอบมีความคิดนะครับ ว่าถ้าเกิดเอาบอนสีมาปลูกตรงขอบบ่อนะครับ ขอบบ่อตรงเนี้ย ขอบ ขอบตรงร่องสวนเนี่ย เรียงเป็นแถวตรงขอบขอบเนี่ย มันจะสวยไหมเนาะ แต่ว่าถ้าปลูกก็คงต้องปลูกยาวไปจนถึงนู่นอะปากทางนู่นอะ <laughs> ใครมีความเห็นยังไงช่วยออกความเห็นได้นะครับ สามารถบอกได้เลย แต่อาจจะไม่ได้ขุดปลูก อาจจะเอาตั้งเป็นกระถางแล้วก็ปลูก เวลาคนมาขโมยจะได้ยกง่ายดีเนาะ สงสารเวลาเขามายกขโมยไปแล้วมันต้องขุด <laughs>